สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับ ขึ้นรถเล่นเองนะครับ ก็ standard นี่แหละ คือ เอาตรงๆขี้เกียจทำเจเพราะขี้เกียจตัด standard ก็เล่นได้ อยากเล่นเจก็แค่เปลี่ยนมอเตอร์ให้แรงขึ้นก็ได้ถ้าใส่ไลท์แดชแล้ว วิ่งไม่ทันชาวบ้านเขานะฮะ แค่นั้นเอง ส่วนของจุดนี้เราจะมาใส่โลกันซึ่ง โลที่ผมจะใช้นั้นก็คือ ผมเป็นคนชอบใช้โลถ้วยนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาใส่โลถ้วยกันด้านหน้านั่นเอง ก็ เนื่องจากว่าส่วนกันชนบนล่างเนี่ยมันไม่ได้ ใช้น็อตตัวเดียวกันนะฮะ ก็ขันส่วนบนออกมาได้นะครับ จริงๆขันน็อตแยกส่วนมันก็ดีตรงที่ว่ามันสามารถ จะ setting บน setting ล่างก็ได้นะฮะไม่ต้องถอดรื้อทั้งหมดนะฮะ ทำยังไงก็ ผมจะใช้ อันนี้ผมชอบตัวนี้มาก มันเป็นเสาตุ้มนะแต่ว่าตัว เนื้อ เสาจะแข็งแรงกว่าตัวน็อตทั่วไปนะฮะ เราก็ใส่ที่รู13 มิล อ้อลืมบอกไอ้ตัวนี้ประมาณ20 มิลมั้ง20 หรือ 25 ผมจำไม่ได้ละ แล้วก็ ใส่เหมือนใส่ปกติทั่วไปที่ เขาใส่กันนั่นแหละโลถ้วย อันนี้ดูดีๆนะฮะโลถ้วย มันจะไม่เท่ากันด้านล่างจะเป็น13ด้านบนจะเป็น12นะฮะ ก็ใส่ไปตามปกติที่ใส่กัน ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน นะครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็มี2กรณีที่ว่าจะขันน็อตไปก่อนก็ได้หรือไม่ขันก็ได้ ในที่นี้ขอไม่ขัน แล้วก็ใช้บูท อันนี้น่าจะ3 มิลมั้ง ใช้เข้าไป จบ เราหยุดแค่นี้ก่อน อันนี้ จำไม่ได้ standard มันโล8ตัวหรือเปล่านะ แต่ว่าที่รู้คือ Japan ครับใส่โลได้ไม่จำกัดนะครับ แต่แค่ห้ามเอาตุ้มถ่วงมาทำเป็นโลแค่นั้นเองนะฮะ วันนี้เราจะใช้โลลูกปืน 13 มิลเป็นตัวค้ำนะครับ ถ้ามันลง standard ไม่ได้ก็แค่เปลี่ยนตัวค้ำ จากโลเป็น พวกอะไรนะ เฟืองเหรอเฟืองชมพูเฟืองดำอะไรเงี้ยไม่ก็ตัวค้ำโลที่มันเป็น part มาเลยนะฮะ ก็ตามนั้นแหละ ก็แกะให้เรียบร้อย นะครับ ลูกปืน โลลูกปืน มันรันได้ไหม <laughs> ไม่เคยรันเหมือนกัน ไม่แน่ใจ แต่ว่า คลับคล้ายคลับคาเหมือนมีคนเคยซ้อนนะ ที่เอาลูกปืนมาซ้อนกันน่ะ ผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปหาสูตรมาให้ ตัดไงต่ออันนี้ ตัวนี้คือ โลลูกปืน 11 มิล ฉะนั้น มันจะ เล็กกว่า ตัว 12 มิล แค่มิลเดียว นะครับ เป็นตัวค้ำได้ในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็เอาล็อกนัทมาล็อกนะครับ ผมหาก่อน ล็อกได้ไหม ไม่น่าได้นะฮะ แสดงว่า บูทยาวไป ฉะนั้นเราจะเปลี่ยนมาเหลือ บูท 1.5 นะฮะ เพราะว่าถ้ากินเนื้อล็อกมากไปมันจะไม่ล็อกนะฮะ พวกกันขาย ได้เนื้อแล้ว นี่ก็ทำการล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทำที่เหลือให้เสร็จเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วทำไงต่อก็ใส่ กลับเข้าไปที่เดิม ออกมา โลหลัง อันนี้แค่ล้อไม่ได้มีอะไร อันนี้คือโล 19 มิลที่แกะใหม่นะครับ โลใหม่ โลแกะใหม่จะไม่ลื่นนะฮะ ก็ แต่ถ้าเล่นไปนานๆก็ลื่นนะฮะ ไม่ลื่นนะ ส่วนนี้คือโลที่ปัดแล้ว ลื่น นะครับ ใครแฟนช่องนี้ ผมเคยทำคลิปวิธีปั่นโล แต่ถ้าใครเพิ่งมาดูครั้งแรก ผมจะบอกให้ไม่ยาก สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมนั้นคือ รางถ่านที่มีถ่านนะฮะ มันเป็นสูตรเดียวกับการรันมอเตอร์นั่นเอง และก็อย่างที่สอง มอเตอร์ นะครับ วิธีทำไม่ยาก อันไหนโลธรรมดาวะเนี่ย ลืม นี่น่าจะโลปั่น อันนี้น่าจะโลธรรมดา ทำไม เดี๋ยวดูก่อน ขอเทียบแป๊บ โอเค ถูกแล้ว อันนี้โลธรรมดา ยังไม่ปั่น ก็ไม่มีอะไรมาก คุณทำการเสียบแกนมอเตอร์กับตัวโลนะครับ ยัดตรงกลางและยัดเข้าไปเลยนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ ทำการ หนีบ ขับไฟ มอเตอร์จะเป็นมอเตอร์อะไรก็ได้นะฮะ มันก็จะเป็นการปั่นโลบวก รันมอเตอร์ไปในตัวนะฮะ กดสวิตช์ จับโลไว้ นับไว้ 40 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 หรือใครอยากจะทำให้มันนานกว่านี้ก็ได้นะฮะ ไม่มีจำกัด ยิ่งปั่นนานยิ่งลื่นนะฮะ บอกไว้ก่อน โอเค ผมจะหยุดลงเพียงเท่านี้เพื่อไม่ให้คลิปมันดูยาวนานเกินไป นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะโลออกก่อน แกะโลแกะไม่ยาก เราใช้ที่ ถอดล้อได้ นะครับ ดันให้ตรงกับจุดแกนมอเตอร์นะฮะ อันนี้น่าจะได้แค่เฉพาะโล 19 มิลนะที่ จะดันได้นะ แต่อย่างอื่นต้องใช้น่าจะใช้แรงดึง ที่จะถามว่างั้นดึงมือเปล่าได้ไหมก็ดึงได้ไม่ได้มีผลอะไร เฉพาะโลนะ แต่ว่ามอเตอร์ ถ้าดึงเฟืองด้วยมือเปล่าเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไว้คลิปว่างๆผมจะทำคลิปอธิบายให้ละกันว่า ทำไมมันมีปัญหา อ่ะ เห็นไหม หมุนเลื่อนกว่าเดิม นะฮะ โอเคไม่ทำเยอะขี้เกียจ ตามนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ยศโลหลังกันเลยดีกว่า อ่ะ อันนี้น่าจะเสา30 มิลนะครับ ก็อย่ารอช้าเลยขั้นตอนไม่มีอะไรมากเพราะเรา เตรียมไว้หมดแล้วนะฮะ ใส่โลก่อนเลยนะครับ บูทจะเอาใช้แบบ3 มิลเนาะ3 มิล บูท3 มิล ยัดไป เสร็จล้อล่าง ล้อล่างต้องยัดรูนี้นะฮะ ในกรณีที่ ทำแบบเบสิกดีกว่า ก็ ขัน ตัวกันแขวนออก หรือถ้าใครไม่อยากขันก็คือ วางเสาตั้งรอนะฮะ แล้วก็ วางเสาตั้งรอแล้วก็ ค่อย ใส่โลยัดโลไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ยัดเสาเข้าไปนะฮะ แต่มันจะวุ่นวายนิดนึง มันจะอย่างเงี้ย ก็คือ สมมติถ้าขี้เกียจเอากันแขวนออกนะ ก็คือ ร้อยน็อตมาประมาณนี้ เดินดันให้สุดแต่ว่าอย่าให้หลุดเสานะฮะ แล้วก็เอาเสาจิ้มไปแบบนี้ นะ จิ้มไปพอเราตัดแล้วมันก็เลยไม่มีปัญหา มันจะยัดอย่างเงี้ย ก็ยัดได้ซึ่ง ถามว่ายุ่งยากไหมก็ยุ่งยาก นะ ประมาณนี้ สงสัย บูทจะยาวบูทจะนั้นไปนิดนึงนะครับ เอาไงดี เดี๋ยวต้องลดบูทนะฮะ อันนี้ก็ทำให้ดูคร่าวๆ ต้องใช้แบบเดิมก็คืออะไรนะ 1.5 ป่ะ โอเคแกะก่อน ไปเปลี่ยนบูทแป๊บ ได้ละ 1.5 ใส่ใหม่ โอเคไม่ติด อันนี้ผมบอกไปคว้านโลมันดีตรงนี้แหละ ก็คือมันไม่ต้องมา ขันน็อตให้เมื่อยนะฮะมาถึงก็จับยัดใส่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ใส่ล็อกนัท เดี๋ยวผมทำให้เสร็จ2เสาเลยเพราะว่า ยังไงมันก็ไม่ร่วงนะฮะ ไม่ต้องขัน เราคว้าโล 1.8 อะใช่แต่ว่ารูมันก็ไม่ได้หลวมขนาดแบบว่าทำให้ ไอตัวเกลียวน็อตร่วงได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวข้ามขั้นตอน วางตำแหน่งตุ้มเลยโลไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวทำให้เสร็จเลยนะ เดี๋ยวข้ามเลย หลังใส่ตุ้มแล้วก็จะได้มาประมาณนี้นะ ตุ้มข้างแนะนำก็ว่าให้มันอยู่ใกล้ล้อหน้ามากสุดนะ เพราะว่าเพื่อจะเป็นแรงตบ เวลาตบลงเนาะ รถจะได้ลง แล้วก็ตุ้มหลังจะไม่ต้องหนักก็ได้ เป็นแบบเบาก็ได้นะครับ ถ้าอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปแต่งรถบางคลิปนะ ว่ามอเตอร์หลัง ใช้ตุ้มหน้าหลังเบา มอเตอร์หน้า ใช้ด้านข้างเบาก็ได้หรือด้านหน้าเบาก็ได้ เพราะว่ามันมีส่วนหนักของมอเตอร์อยู่แล้ว ส่วนมอเตอร์กลางก็จัดส่วนตามความเหมาะสมเลยนะครับ โอเค เราก็จะมาใส่ body กันนะฮะ body ที่ใช้เพื่อให้เข้ากับทรงรถก็จะเป็น DCR นะฮะ ใส่ยากนิดนึงนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ส่วนที่รัดก็ใช้ความเรียบง่าย ใช้ตัวยางรัดนะฮะ เสร็จ เรียบร้อย เจครับ ไว้เล่นเอง สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบ ถูกใจ กดติดตามสนับสนุนค่าไหลดูโฆษณาท้ายคลิป ต้นคลิป หรือสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ